วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกิจกรรมซ่อนหาล่าเงินรางวัลกันนะฮะวันนี้เรามีผู้กล้าเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 46 คนแบ่งเป็นกรรมการก็ประมาณ 40 คนนะ เอ้ยไม่ใช่กรรมการ 4 คน ที่เหลือเป็นผู้เข้าแข่งขันนะครับกติกาของเราก็คือว่าวันนี้เราจะเล่นซ่อนแอบกันบริเวณหอนาฬิกาทั้งหมดให้ทุกคนไปแอบได้ทุกที่เลยแต่ว่าห้ามลงพื้นด้านล่างเด็ดขาดนะครับใครที่ลงพื้นด้านล่างเนี่ยก็จะโดนกรรมการของเรากำจัดนะแล้วก็หลังจากเลือกที่แอบได้แล้วห้ามเดินห้ามวิ่งห้ามขยับตัวใดๆทั้งสิ้นให้อยู่กับที่นิ่งๆเท่านั้น
Okay.
แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันเนี่ยเราจะมาตรวจเครื่องแต่งกายอะไรล่ะทุย เราจะมาตรวจเครื่องแต่งกายกันก่อนนะวันนี้กติกาเรากำหนดมาให้แต่งตัวไก่เรามาดูกันว่าใครที่ไม่ไก่บ้างนะ ชุดไก่ก็คือเป็นชุดเสื้อกล้ามหรือไม่ก็ชุดไก่เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับจะเป็นชุดแขนยาวและไอ้นี่เสื้ออะไรเนี่ย ไอ้นี่มันผิดชุดนะเนี่ย โอ้หล่ออยู่คนเดียวแล้วเพื่อนเขาแต่งตัวไก่ผิดกติกาคนหนึ่งแต่ว่าเราจะอนุโลมกันละกันนะเพราะว่ามันยัง ก็เห็นเราก็รู้สึกได้ถึงความเป็นไก่ ทุกคนพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วกดเต้นทีนึงฮะ
โอ้โฮ
โอ้กระตุกเลย
โอ้โฮ กระตุก ออกดีกว่าออก
กระตุกเลย
ออก ออก
ไปครับไปแอบได้ครับไปเลยด่วนด่วนด่วน เดี๋ยวพี่จะหันหน้าเข้าประตูแล้วก็นับ1 ถึง 10นะ
ห้ามลงล่างนะทุกคน
1ถึง 10หมดเวลา
ฮะ ยัง <chuckles>
ไวไปใช่ไหม
ใช่พี่
พี่จะแอบแล้วนะครับเอ้ยพี่จะนับแล้วนะครับ ตกลงจะเป็นคนหาหรือจะเป็นคนแอบ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ทุกคนห้ามขยับตัวนะครับแล้วก็ใครที่วิ่งลงข้างล่างนอกเขตหอนาฬิกาเนี่ยจะโดนกรรมการเรายิงนะกรรมการสามารถยิงได้เลยนะครับ โอเคพร้อมนะครับพร้อมแล้วก็เริ่มได้ครับผม เราจะออกตามหาเอ้ย ใครวิ่งเมื่อกี้ ใครวิ่งต่อหน้าต่อตาเลย เราจะมาตามหากันละเราเจอ แม็กซิมนั่งยิ้มอย่าขยับครับโอ้ แม็กซิมโอ้กดเศร้าเศร้า เศร้ามากไหมนี่เนี่ยไปหนึ่งศพ เราจะมาโอ้ยคนนี้เกือบเนียนสีชุดแบบว่ากลมกลืนกับสีเงามาก นี่แน่ ถ้าเกิดว่าพี่เก็บตรงนี้ไว้วิ่งทีหลังอ่ะ อาจจะหาเขาไม่เจอนะช่วงลนๆอ่ะแต่ว่าอันนี้เราวิ่งก่อนไง โอ้เกือบเนียนเกือบเนียน <laughs> อยู่นิ่งๆครับอย่าขยับครับอย่าขยับนิ่งไว้ครับโมส่งหัวใจให้ ไปก่อนตาย ลาก่อย โอเคโอ้ห้องนี้น่ารุกจุงนั่งคุยกับกำแพงด้วย ไป ลาก่อย คนนี้นะฮะ นอนดมอะไรเนี่ยนอนดมข้าวโพดอยู่คอน เอาละ ตอนนี้เราก็ไล่มาได้ครึ่งชั้นแล้วนะข้างล่างนี่ห้ามเด็ดขาดนะเพราะว่าผิดกติกานะครับ โอ้อันนี้ก็นั่งคุยกับกำแพง <laughs> โอ้ยแอคแอคแอค แอคด้วยนี่เนี่ยหัวทิ่ม โอ้คนนี้ก็เกือบเนียน นี่ เรายังไม่ขึ้นบนนะเราวิ่งรอบนอกก่อนโอ้ยนี่นั่งเอาหัวคุยกับกำแพง เกือบเนียนแล้วอีกนิดนึงตรงนี้มีไหมครับว่ามันจะชอบมีคนที่บอกว่าไปแอบตรงขอบขอบอะ นี่อย่างเช่นสองคนนี้นั่งโอ้สามโอ้สี่คน
โอ้โฮแล้วโดนมา
โดนมาอีกต่างหาก ยิงโดนทิ้งไว้ก่อน นิ่งๆครับนิ่งๆครับ โอ้สี่คนรัวเลยวันนี้ใส่ skill ราฟาเอลมาด้วยนะก็คือโดนยิงล้มเนี่ย ตายไวมาก โอ้ ห้องนี้ โอ้เกือบเนียนแล้วนอน อู้แต่คนนี้เนียนนะเนี่ยคนเนี้ย แบบว่าชุดไก่อะเรานั่งข้างตู้อะตัวก็ดำ <laughs> ตัวก็ดำเลยอะ เกือบจะเนียนแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยเนียนไม่ตายด้วย <laughs> ไปฮะไปหาต่อ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เฮ้ย โอ้ <laughs> เกือบไม่เห็น เกือบไม่เห็น ชุดก็สีไม้นอนเนียนกับพื้นไม้อีก เป็นการพรางตัวที่เกือบเนียนละอีกนิดนึง
Okay.
โอ้นี่นั่งคุยกับกำแพงเอ๊ะทำไมวันนี้ มีแต่คนเหงา เอาล่ะตอนนี้ เราก็ได้เคลียร์ปีกขวาเสร็จเรียบร้อยหวังว่าจะไม่มีใครลอดสายตาไปได้นะเพราะว่าถ้าเมื่อกี้พี่วิ่งผ่านใครไปอ่ะโอกาสรอดนี่คือสูงมากโอ้โหตรงนี้ มุมนี้มีไหม มุมนี้ไม่มีหรอกเมื่อกี้ดูไปแล้วเพราะฉะนั้นก็มีแต่มุมนู้น หนึ่ง อย่าขยับครับอย่ากระดุกกระดิก นัดกันมาหรือเปล่าเนี่ยตี้นี้3คนเลย โอ้อันนี้ <laughs> ทำอะไร <laughs> กระโดดเข้าเสาปูนอ่ะเดี๋ยวช่วย อุ้ยยืนนิ่งๆมันยิงยาก ไป เกือบเนียนแล้วแต่ว่ายังไม่เนียนโอ้ตรงนี้2คน ไอ้รอบนอกนี่เยอะนะเผลอๆบนตัวบ้านนี่จะไม่มีเลยแล้วเนี่ย เอาล่ะ เราวนมาถึงตรงนี้ปึ๊บ ไม่มีคนแอบต้นไม้เว้ยคิดว่าจะมีใครมาแบบเซอร์ไพรส์สิ่งในต้นไม้แต่ปรากฏว่าไม่มีเฮ้ย ทำไมไม่มาแอบปีกนี้กันบ้างไปกระจุกตรงบันไดโอ้ คนอื่นเขานั่งเขานอนไอ้นี่ยืน เขาเรียกว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ปีกนี้หมดนะเดี๋ยวเรายังไม่ขึ้นบ้านนะครับเราขอวนหาตรงกลางก่อน ต้องรีบทำเวลาแล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวปีกบ้านโรงงานยังไม่ได้ไปนะบ้านยาวก็ยังไม่ได้ขึ้นอุ้ยนี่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  นี่นี่นี่อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ อย่ากระดุกกระดิก ปึ๊บว้าวเนียนเนียนเนียน เนียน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  เอาละมันจะมีคนมาแอบตรงกลางไหม มันจะมีพวกแบบว่าสายชอบความตื่นเต้นท้าทายมานั่งแอบแถวนี้ไม่มีฮะไม่มีใครเสี่ยงกล่องนี้ล่ะ กล่องนี้ก็ไม่มีเอาข้างล่างเคลียร์
Okay.
ถ้าเกิดว่าพี่วิ่งผ่านใครไปก็คือว่าโอกาสรอดสูงนะเพราะว่าพี่จะไม่วิ่งซ้ำที่เดิม2รอบ ห้องนี้ไม่มีห้องริม ไม่มีเอาละงั้นก็เหลือบนบ้าน มีใครอยู่บ้านยาวไหมขอเสียงหน่อย ไม่มีเลย
เงียบกริบ
<laughs> เงียบกริบ อาจจะมีแต่ไม่รายงานตัวเพราะถ้าเปิดไมค์เดี๋ยวโดนยิง
นี่เหรอ
เอ้ยไม่มีจริงเหรอ เอาจริงดิ เฮ้ย บนบ้านไม่มีใครเลยครับเอาละเราต้องไปที่อื่นกันแล้วนะ ไปดูบ้านโรงงานกันเดี๋ยวเหลือบ้าน3ชั้นจะเป็นที่สุดท้ายที่จะหานะตอนนี้เหลือเวลา17วิทันไหมเนี่ย บ้านนี้ล่ะปึ๊บเฮ้ยไม่มี บ้าน2ชั้น บ้านโรงงานก็ไม่มีเฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห ไม่มีก็บ้าแล้ว นี่แน่
แล้ว
คนยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะพี่พยายามวิ่งหาแล้วแต่มันไม่ทันเอาละทีนี้ที่สุดท้ายนะก็คือบ้าน3ชั้น ห้ามกระดุกกระดิกนะครับ
เฮ้ยวันนี้คนโชคดีเยอะว่ะ
โอ้ยวงมาแล้ว
วงมาแล้วว่ากำลังขึ้นไป โอ้ย เจอแล้วหนึ่งอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ ไม่ได้กลัวหาไม่เจอกลัววงบีบ
น้องจะตายดิพี่วงพิม
วงบีบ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  ใครที่ไม่ได้อยู่บ้านสามชั้นนะเข้าวงไปเลยครับ
เข้าวงเลยเข้าวง
ใครที่ไม่ได้อยู่บ้านสามชั้นนะเข้าวงไปเลย ส่วนคนอยู่บ้านสามชั้นรอแป๊บ
ไปแล้ว 67โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยวงบีบวงบีบวงบีบ
โคตรตายแน่ๆเลย
ยิงฮิวหน่อยยิงฮิวหน่อยยิงฮิวมาทางพี่หน่อยยิงฮิวมาทางพี่หน่อยพี่วิ่งมาแล้วพี่วิ่งมาแล้วพี่วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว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 ไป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 เฮ้ยทำไมรอดเยอะขนาดนี้อ่ะ
โอ้ทัน ใช่
เออ
มาจากไหนกันน่ะเอ้ยข้างล่างก็มาเหรอ
เอ้ยมาจากไหนกันน่ะพวกเนี้ย
เมื่อกี้หนูเห็นเขาวิ่งมาจากบ้าน
ทำไม
บ้านบ้านตรงนั้นอ่ะ
บ้านไหนอ่ะ
บ้านตรงสลิงอ่ะบ้านตรงสลิงอ่ะหนู
บ้านแม่มดครับ
เห็นวิ่งมาจากตรงนั้นเยอะอยู่นะ
บ้านแม่มดเหรอ
บ้านแม่มดครับ
บ้านโรงงาน
ใช่ใช่
ใช่
น่ะเหรอบ้านโรงงาน
บ้าน
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อพี่
ที่เสื้อ
บ้านโรงงาน
พลาดเหรอ
น้ำเงินนะครับเนี่ย
บ้านโรงงานสอง
ใช่ใช่
พี่คนเนี้ย
ตัว
บ้านสองชั้น บ้านโรงงานก็ไม่มีเฮ้ย เอาจริงดิโอ้โหไม่มีก็บ้าแล้วนี่แน่ หยุดแล้วนี่แน่
อ๋อพี่เห็นแค่ข้างรอบบ้านไงพี่ไม่เห็นตรงอื่น
เขานอนอยู่ใต้เตียง
เอาเหรอ เอา
ใช่
โอ้พลาด อ่ะแต่ว่ากติกาของเราก็คือว่าต้องการผู้รอดชีวิตแค่คนสุดท้ายเท่านั้นนะครับตอนนี้เหลือกี่คนครับยืนกลางถนนหน่อยยืนกลางถนนเลยครับ วันนี้ใครจะเป็นคนได้เงินรางวัลไปนะเงินรางวัลของเราก็คือ1 ล้านนะ
ล้านบาทอะพี่
ล้านกีบ1 2 3 4 5 6 7เหลือ7คนน่ะโอเค7คนนี้นะเราก็จะตัดสินกันด้วยกติกาสากลละกันทุกคนมาขึ้นป้อมนี่ครับ7คนนี้คือว่าเนียนมากเลยนะไม่รู้ว่าพี่วิ่งหาไม่เจอหรือยังไงแต่ว่าเขาก็รอดมาได้นะฮะโอเคเพราะฉะนั้น7คนนี้นะครับเราจะให้ทำการต่อยกันเลยฮะใครรอดคนสุดท้ายเอาไปเลยฮะเงินรางวัลรออะไรอะฮะไอ้ห้ามลงจากป้อมนะลงจากป้อมโดนยิงนะ
เยอะมาก
เฮ้ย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  อ่ะเราก็รอเอา
หมดเกินไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงอะยิงเลยยิงเลย
ลงมาทำไมไอ้หมวกกัปตันตายแล้วจัดการไอ้หมวกกัปตันก่อนมานี่ลงมามอบเลยหมวกกับไอ้พี่ฟอร์ดลงมานี่เลย
อ้าว
เรียบร้อย
ตายแล้ว
พี่ฟอร์ดเนียนเหลือกี่คนครับข้างบน
เหลือสี่คนพี่
4คน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อยกรรมการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เร็วเร็วเร็ววงมาแล้วนะวงมาแล้วนะ วงมาแล้วนะ
เอายิงเลย
โอ้มีการแบบว่าไอ้นี่ด้วย
คนลงไปยิงเลย ใครอยู่ข้างล่างอะ
หมดยังหมดยัง เอาแล้วใครตายคนสุดท้ายอ่ะ
คนที่ลงไปข้างล่างป้อมหรือเปล่า
ใช่ คนข้างล่างป้อมคือเสียสละแล้วสละสิทธิ์ไปแล้ว
ใช่คนที่ลงป้อมคือผิด
อ๋อ
ลง
กติกา
คนลงคือหมดแล้วหมดสิทธิ์แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราขอรีเพย์ภาพช้าดูชื่อคนที่ตายคนสุดท้ายนิดนึงนะว่าเป็นใครนะครับ
อุ้ ใครอยู่ข้างล่างอะ
ก็ยินดีด้วยละกันเดี๋ยวติดต่อรับเงินรางวัลได้ที่แจ็คกี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนละเจอกันกิจกรรมหน้า